สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน ความบังเอิญในโลกนี้ไม่มี ความบังเอิญไม่มีจริงๆครับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นรอบๆตัวเรา หรือเกิดขึ้นกับเรานั้น ล้วนสืบเนื่องมาจากกรรมในอดีตทั้งนั้นผมพูดไปแล้วว่ากรรมมีสองชนิดคือฝ่ายบาปและฝ่ายบุญ มันสืบเนื่องมาจากกรรมที่เราได้เคยสร้างมาในอดีตมาถึงปัจจุบันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นจึงไม่ใช่ความบังเอิญ คนเรามาเจอกันมาพบกัน มาชอบพอรักใคร่กันนั้นอาจก็เป็นอดีตชาติที่ได้ร่วมสร้างกันมาเป็นญาติพี่น้องกันเป็นผัวเมียกันมาเกิดเจอพบกันในชาตินี้ก็เกิดถูกชะตารักใคร่กัน ความรู้สึกจะคุ้นเคยมาก ก็เพราะว่าไม่มีความบังเอิญนั่นเองครับ บางคนมาเจอหน้ากันแทบจะฆ่ากันตาย ก็เพราะว่าเหตุสืบเนื่องมาจากอกุศลกรรมที่สร้างกันมาในอดีตชาตินั่นเองส่งผลให้มาเจอเกิดในชาตินี้แล้วเจอกันพบกัน ก็รู้สึกไม่ถูกชะตาเป็นศัตรูกันเหมือนในอดีต เพราะว่า ชาติก่อนเราเกิดกันมาไม่ทราบว่ากี่ล้านล้านชาติแล้วจนมาจนถึงชาติปัจจุบันนี้กรรมทั้งนั้นครับกรรมจึงหนุนส่งมา ให้ได้พบได้เจอกันบางคนก็พบแต่ความ เจริญรุ่งเรือง ในทุกๆด้านบางคนก็พบกับความลำบากลำบน แต่เหนือสิ่งอื่นใดจิตใจสำคัญที่สุดครับ สำหรับนักปฏิบัติพระกรรมฐานนั้นท่านที่มาปฏิบัติกันในชาตินี้ก็สืบเนื่องมาจากว่า ในอดีตชาตินั้น ได้เคยปฏิบัติกันมา มาถึงชาติปัจจุบันนี้ ก็มาปฏิบัติกันต่อ มันไม่ได้จบแค่ชาตินี้นะครับชาติหน้า นักปฏิบัติไปสู่ภพภูมิที่สูงขึ้นไปก็จะไปปฏิบัติต่อกันอีกเช่นกันเห็นไหมครับมันไม่ใช่ความบังเอิญ เพราะเวลาเรามาเราเอาจิตมาร่างกายทิ้งไว้ในชาติก่อนๆเมื่อพวกเราไม่สามารถจะนำร่างกายทรัพย์สินสโรงคารต่างๆที่สะสมไว้ในโลกมนุษย์ในชาตินี้ไปได้ สิ่งที่นำไปได้ก็คือ บุญหรือบาป จะติดจิตของเราไปสู่ภพภูมิภายภาคหน้า พวกที่ร่ำรวยล้นฟ้า มีเงินเป็นพันล้านหมื่นล้านแสนล้าน พอร่างกายแตกดับ หรือตาย บาทหนึ่งสลึงหนึ่งยังนำไปไม่ได้เลยครับต้องทิ้งไว้เบื้องหลัง ให้คนอื่นใช้ต่อไปนำไปได้ แค่บุญและบาป และถ้าเกิดร่ำรวยมหาศาลขนาดนั้นแต่ไม่เคยสร้างบุญกุศลเลยไม่พ้นอบายภูมิสี่แน่นอน หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ท่าน จึงเทศนาสั่งสอนไว้ว่า ความเป็นพระอริยเจ้านั้นเป็นอริยทรัพย์จริงๆ หมายความว่าอริยทรัพย์ก็คือทรัพย์ที่มีค่ามากมายมหาศาลสามารถนำติดจิตดวงจิตของเราไปสู่ภพภูมิภายภาคหน้าได้นั่นเอง การปฏิบัติ จุดมุ่งหมายของพวกเราก็คือความเป็นพระอริยเจ้านั่นเองครับ เพื่อมุ่งสู่พระนิพพาน ถ้าเราไม่สามารถจะเข้าสู่ความเป็นพระโสดาบันได้แล้ว เราก็ ไม่สามารถเข้าสู่กระแสพระนิพพานนั่นเอง ก็คือไม่มีทางได้ไป อันดับแรกที่เราจะได้อริยทรัพย์นั้น เราก็ต้อง ทำจิตของเราปฏิบัติพระกรรมฐานกันให้ได้ถึงพระโสดาบันขึ้นไปครับ เมื่อได้แล้วจะไปเกิดในชาติไหนภพไหน สวรรค์หรือพรหมความเป็นพระอริยเจ้าก็จะติดจิตของเราไปตลอดเวลาไม่มีเสื่อมคลาย ไม่เหมือนทรัพย์สินต่างๆ แก้วแหวนเงินทองต่างๆ ไม่สามารถนำติดไปได้ ดูตัวอย่างแม้แต่ร่างกายของเราเห็นไหมครับ พอตายแล้วร่างกายก็ถูกเผาทิ้งไป บางคนก็ฝัง บางคนก็เผา ไม่สามารถนำไปได้จริงๆ สู่ภพภูมิภายภาคหน้า ผมจึงมากล่าววันนี้ว่าอริยทรัพย์สำคัญที่สุด นั่นก็คือการเป็นพระอริยเจ้า ตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไป จนถึงพระอรหันต์นั่นเองครับ การปฏิบัติต่างๆ ถ้า เราเป็นนักปฏิบัติแล้วเราย่อมทราบว่าแนวทางใดที่จะนำสู่พระนิพพาน นั่นก็คือแนวทางที่ถูกต้องนั่นเองครับ